ครับผมสวัสดีครับผมผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาเยี่ยมชมคอกวัวแบบบ้านๆเนาะคุณพ่อเนาะเนี่ย
ครับครับแบบบ้านๆครับ
เลี้ยงวัวแบบสบายๆแต่ว่ามีความสุขนะครับผมนี่
แบบสบาย ครับผม
ครับผมพ่อครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ฟาร์มคุณพ่ออยู่ที่ไหนครับ
อ่าอยู่บ้านหนองตาดหมู่เก้าตำบลบ้านยางอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์ครับ
บรรยากาศดีนะพ่อเนาะ
อืมบรรยากาศโอ้ใส่ได้ยามกลางคืนเงียบดีเราเป็นตาอยู่คือหยังนี่ <laughs> ยามกลางคืน
<laughs> นี่นอนฟังเสียงกบเสียงเขียด
แมน
พ่อเลี้ยงวัวมากี่ปีแล้วครับ
นี่กำลังเริ่มเลี้ยงปีนี้แล้วก็เลยเออเอาเอามาลองเลี้ยงเบิ้งอะนะถือว่ามันเป็นงานเสริมบ่มีงานอย่างอื่นๆนะ
อืม
เฮ็ดนาเฮ็ดสวนแล้วก็แล้วสิมานอนเล่นใส่เวทจังซี่ก็มันก็ว่างแฮงบ่เนาะ
คุณพ่อทำอาชีพอะไรครับหลักๆทำนา
ทำนาแล้วก็สวนสวนมัน
สวนมัน
ครับ
สวนมันในตอนนี้ราคามันดีไหมครับพ่อ
อ่าราคามันก็อยู่ที่สองบาทสี่สิบแน่ห้าสิบแน่เทียบไปลงแป้งก็สามบาทกว่า
ครับอืม
สินะ อ่ามันก็พอได้ใช้
ปลูกมันไว้เยอะไหมครับ
ปลูกมันก็ประมาณจักยี่สิบไร่กว่าๆน้อยๆนี่แหละ
ยี่สิบไร่นะครับผม
ครับ
ก็ไม่ธรรมดานะครับพ่อเนี่ย
ก็อันเฮ็ดไปเนาะ
<laughs> ไหวไหมพ่อเนี่ยทำกี่คนครับ
ก็เฮ็ดโอ้ยก็ว่าคนเดียวก็ได้หลายคนก็ได้เพราะว่ากับมันก็ทุกมือนี่มันก็จ้างเขาเด้
เนี่ย ครับ
อืมมันก็ซอยจ้างเขามาซอยมาหยังสินะ
อืม ครับผมเดี๋ยวทักทายอีกท่านหนึ่งก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อืม
สวัสดีค่ะ
อันนี้ไปไหนด้วยครับเนี่ย
หลาน เป็นเป็นหลานของ
หลานเป็นหลาน
เป็นหลาน
ลุงน่าจะ
เออเป็นหลาน
อ๋อเป็นหลานอ๋อครับผมนี่ครับผมรบกวนคุณพ่อพาไปดูวัวหน่อยครับ
ครับ ครับครับครับไปสิพาไปเบิ่ง
นี่เดี๋ยวตามคุณพ่อไปดูครับ คอกวัวแกสะอาดดีนะผมนี่
แม่บ้านเขากวาดซุมื้อ
ไม่กวาดกวาดทุกวัน
กวาดตอนเช้ากวาดตอนแลงก็มาเอาขี้ออก ให้มันนอนได้ดีๆงัวติอารมณ์งัวมันดีๆนะ
อะไรที่แบบ ทำให้พ่อหันมาเลี้ยงวัวครับ
เนื่องจากว่าเฮามาเบิ่งแล้วเกษตรกรนี่มันไอ้เฮ็ดนาอย่างเดียวก็บ่ไหว
ครับผมนี่
แล้วก็เฮ็ดสวนอย่างเดียวก็บ่ไหว
ครับ
มันบ่อย่างน้อยๆก็เฮาหันมาเลี้ยงงัวยังสิมีโอกาสได้ปลดหนี้นะ
โอ
มองเห็น้ไปจังซั่น
ครับผม
อืม
เดี๋ยววัวแกสวยนะครับผม
อันนี้ล่ะเอามาไอ้ตัว ตัวแรกที่มากินไอ้กินดีมีใช้ได้มีตัวนี้แหละนะ
อ๋อคุณพ่อใช้กินดีมีชัยด้วย
แม่นครับนี่มีใช้แตะก้อนนี่มันจับบ่ได้เด้
ตัวนี้นะ
ครับนี่จับบ่ได้โอ้เดี๋ยวนี้นี่
พ่อเพิ่งเลี้ยงวัวมาประมาณหนึ่งปี
กา เริ่มตั้งแต่เดือนพฤศจิกามา
ก็ถือว่ายังเป็นมือใหม่นะพ่อเนาะ
ยังเป็นมือไม้ครับ เป็นมือไม้
เคยเลี้ยงมาก่อนไหม
บ่ครับ
ไม่เคยเลย
บ่เคยกำลังนี่ล่ะนี่
โอ้
ก็เลยว่าเอ้าเวลากะ มันอายุปานนี้แล้วเนาะ
ครับ
เฮาสิไอ้ เอามาเลี้ยงตัวหนึ่งสองตัวสิก็ผมว่ามันเวลามันก็คือยาวไปกว่าอายุที่เฮามีนะ
ครับ
ผมก็เลยถือว่าเอ้าเฮามาย่นอายุของการเลี้ยงวัวคือว่าเอามาพร้อมกันเลยจังซี่นะ
โอ้
อืมลองเอามาหลายๆเบิ่งบัดนี้ก็เฮาก็มีไอ้สินค้ากันเหลียวหาว่าสินค้าหมู่ใดที่เฮ็ดให้งัวกินแล้วมันเกิดอารมณ์ดีกินแล้วกินหญ้ากินเฟียงดีจังซี่นะ
ครับ
มันก็ไปเปิดเจอไอ้ YouTube บ่แม่แม่บ้าน
เจอเจอใน YouTube
เออเจอใน YouTube ของไผของอ่ามีอย่างพ่อใหญ่วิเชียรบ่
อ๋อ อ๋อ ของตาวิเชียร
ครับนั่นละไปว่าโอ้ย
นี่ ดูช่องของผมเองนะครับ
ว่าเฮ็ดแล้วหนูว่ามันอารมณ์ดีกินหญ้ากินเฟียงโอ้ยเลี้ยงง่ายว่าซั่นว่า
ครับ
เอ้าบัดนี้ก็รักษาโรคไปพร้อมว่าอันกินแล้วโรคหลายๆโรคจังซี่มันก็สิไปเป็นมีภูมิต้านทานนะ
ครับผม
ผมว่าเอามาวิเคราะห์ภูมิต้านทานนี่มันมันจังใดที่วิเอ่อเกิดภูมิต้านทานได้ก็เนื่องจากว่าหัวกินหญ้าอิ่มกิน
ครับผม
กินมันกินอิ่ม
ครับ
อ่าบำรุงร่างกายยังมันมันอิ่มแล้วมันก็มีภูมิต้านทานของโรคผมก็คิดไปจังซี่มาวิเคราะห์ไปเนาะตามธรรมดาตามธรรมชาติของบ้านๆเนาะ
ครับ
ก็เลยเอามาให้กินเบิ้งเออเอามาให้กินเบิ้งก็รู้สึกว่ามันอารมณ์ดีเบิ้งเบิ้งที่นี่นี่กินแล้วกินอิ่มแล้วก็หนีไปนอนนอนแล้วก็ลุกขึ้นมากิน
อืม จากที่พ่อเลี้ยงวัวนี่ เจอปัญหาอะไรไหมในปีเนี้ย
ก็เจอปัญหาเลี้ยงโรคแน่นี่ล่ะ
เจอเรื่องโรค
อืมเลี้ยงโรคเลี้ยง
เป็นไหมที่นี่
เลี้ยงไข่แน่เลี้ยงมันก็เป็นอยู่
ครับ
แต่ว่าก็ห่างๆพวกจังกินดีมีใช้เนี่ยเขาเอามาให้กินเนี่ยผมเทใส่น้ำแล้วด้วยเนี่ย
ครับ
เออผู้ลังคนก็บอกว่าให้มาพ่นพ่นพ่นโอ้เสียเวลาพ่นผมแล้วมาเทใส่น้ำมันกินน้ำทีเดียว
เทใส่น้ำให้กินเลยครับผม
ครับ
นี่
เออโอ้พูดละโจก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 กิน
ครับ นี่
โอ้ยลังเทียเนี่ยเห็นหอบหญ้ามามันพากันแลนลืมลำลืมลำเนาะ
ส่วนมากพ่อนี่ ซื้อวัวเข้ามาตอนเลือกวัวแรกๆเลย ซื้อวัวแบบไหน วัวท้อง วัวแม่ลูก หรือว่าวัวแบบไหน
ผมก็ติเน้นเรื่องงัวแม่ลูกก็งัวท้องครับ
วัวแม่ลูกกับวัวท้อง
ครับถ้าท้องเขาก็เอามาออก
ครับ
ถ้าแม่ลูกมาสิเขาก็เขาได้ลูกมาพร้อมมันออกมาแล้วเขาได้มาผสมในเวลาที่สั้นนะ
ครับผม
สามสี่เดือนเขาได้ผสมแล้วถ้ามันว่างัวไม่งัวสาวเขาออกมากลัวที่ได้ผสมเขาต้อง
อืม ครับ อีกนาน
อย่างน้อยๆกันหนึ่งปีขึ้นไป
ครับผม นี่
นี่ผมก็เลยเน้นตัวนี้ว่าเอางัวที่มันพร้อมทับแม่ลูกแล้วก็ท้องมาพร้อม
ครับ
ทั้งสี่ผมก็เลยซื้อแบบนี้มา
อย่างตัวนี้ท้องแล้ว
อันนี้ก็ธันวาออกแล้วครับ
ออกเดือนธันวา
ครับออกเดือนธันวา
แม่นี่ใหญ่มาก
ครับ
อันนี้ผมถามพ่อตรงพอจะบอกราคาได้ไหมตัวนี้
โอ้ราคาตัวนี้มันมันก็บอกไม่ได้นะตามที่เบิ้งตามที่เขาเอ่อขายกันมาเนาะ
ครับ
ราคามันจะอยู่งัวตัวนี้แม่ลูกสี่มันจะอยู่หลักพุ่นเด้หลักเจ็ดพุ่นเด้
ครับผม
บ้องสั้นก็
แม่นี่ใหญ่มาก แม่นี่
ครับจะอยู่ในหลักเจ็ดตัวนี้ก็ตัวนี้ก็ท้องห้าเดือน
และฝั่งนี้ล่ะครับ ท้องห้าเดือน
ครับ
ส่วนมากเป็นเป็นไง สมสมหลอดมา
ตัวนี้ผสมโตครับ ตัวนี้ผสมหลอด
อ๋อ
อันนี้ก็ผสมหลอด
ครับผม
อันนี้ก็หกเดือน
ครับผมเนี่ยพ่อพามาดูทางนี้ก็ได้
ครับ
นี่
อ่าตัวนี้หกเดือนนี่
ครับ
อันนี้พอมันตัวนั้นพอเอ่อซูเปอร์เอ็กตัวนี้พอมัน ซี วายหนึ่งสามืสาม
อ ม ซี วาย หนึ่งสามสาม
ครับ
ครับผม
แล้วก็ตัวนั้นทศพลน่ะนะนั่น
ฝั่งนี้
ผ่านผ่านรอบสองมาได้มือวานนี่ก็มือนี่
โอ้ผสมผ่านรอบสองแล้ว
ครับผ่านรอบสอง
ครับผม
นี่
นี่
นี่ทศพล
ยุงเยอะไหมพ่อ
กะ มีอยู่ ยุงก็มีมือมีมือมือบอ
<laughs> ครับ
ตัวนั้นผสมไอ้ เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง
เออ
อันนี้เป็นลูกสาวเขาบอกพ่อนี่
อันนั้นลูกสาวเอ้าลูกกำไรลูกลูก
ลูกสาว น้องกำไร
เอ้น้องกำไร
กำไรกับฟ้าใส
อันนี้ฟ้าใสเนี่ยเอาฟ้าใสลูกแล้วฟ้าใส
นี่ ฟ้าสายลูกเร็วอันนี้ลูกลูกพ่อไหนนะครับ
เอ้า ไป ตัวนี้ทับตัว
อ๋อตัวนี้ทับตัวมา
ครับ
โอ้ใจลูกงามนะครับนี่ทับตัวนี่
ลูกงามคุณ
เอ้ย เอ้ใจลูกมาธรรมดานะทับตัวนะครับนี่ อันนี้พ่อก็เพิ่งซื้อเข้ามาด้วยว่าซื้อมาตั้งแต่ปีก่อนแล้ว
บ่เพิ่งซื้อปีนี้ล่ะ
เพิ่งซื้อปีนี้
ครับ
อืม
ซื้อมาปีนี้ล่ะ
งามนะพ่อเนาะ
ครับ
นี่ขนาดทับตัวนะครับผม
นี่ทับตัวแต่ว่า เบิ้งเบิ้งไอ้ตัวนี่มันทับไปแล้ว
ครับ
ยังบ่ทันผ่านรอบ
ยังไม่ทันผ่านรอบ
ครับ
เอ
ครับประมาณวันที่เท่าไหร่เฮ้ยเจ้า
เดือนนี้เลยวันที่ยี่สิบเนี่ย
วันที่ยี่สิบพันรอบรอบแรกเบิ้งว่าที่เป็นยังไง
พ่อครับพ่อยังเป็นมือใหม่แล้วพ่อจับสัตว์ยังไงครับ
จับสัตว์กะมันขึ้นเนาะเวลาเวลามันจับสัตว์เนี่ยมันติดโคมลูก แต่ว่าตัวนั้นพอโคมลูกอะนะ
อืม ครับผม
แต่ว่ากินยาแล้วก็ออกมาห้องประมาณเที่ยหนึ่งสองเที่ย
ครับ
ก็แค่นั้นเอง
ก็แค่นั้นเอง
โอ้ตัวนั้นจับยากนะ
โอ้ตัวตัวฝั่งนู้นจับยาก
ครับตัวนอนอยู่น่ะจับยาก ตัวนี้จับง่าย
อ๋อ ถ้าตัวแม่นี้นี่จับง่ายเลย
ครับตัวแม่นี่จับง่ายจับสัตว์ง่าย
เขาเป็นยังไงครับตัวนี้ชัดเจนเลย
เขาที่ ชัดเจนเลยเขาที่โดดโค้มลูกเลย
โอ
ลูก้แลนอ้อมทั่ว <laughs> พอดีมื้อนั้นหมอก็มาพอดี
อ๋อ ยังยังขึ้นตอนเช้าพอผสมตอนไหนครับ
วันใหม่
เช้าอีกวันหนึ่งเลย
ครับ
ติดเลย
ก็ยังบ่ทันหูนะแต่ว่าตัวนั้นตัวนั้นคือกันตัวนั้นผ่านสองรอบแล้ว
ยังไม่ทันหู้เนาะ อ๋อ ครับผม นี่สวัสดีครับผมคุณแม่ครับ
สวัสดีค่ะ
นี่ แกเพิ่งมานะครับผม
แผนกกวาดขี้วัวแผนกกวาดขี้วัว
อ๋อมากวาดขี้วัวนะครับผมนี่กิจวัตรประจำวันเลย
ก็ว่าเป็นคอกอะไรแต่ว่าคนอื่นมาเห็นว่าเป็นฟาร์มว่าซั่น
<laughs> นี่
ผมก็ไม่ได้ว่าเป็นฟาร์มดอกก็เลี้ยงคอกธรรมดา
ครับ เลี้ยงแบบนี้มีความสุขดีนะพ่อเนาะ
แต่ว่าก็ ครับ
ผมดูแล้วบรรยากาศดี
ก็มีความสุขดีก็ยุ่งสิแหละนี่บรรยากาศให้
ครับ
แต่ก่อนไม่กล้าเข้าใกล้หรอกแต่พอนี้วัวลดความเครียดเยอะลง
นี่
เดี๋ยวนี้งัวบ่เครียดเนี่ย
มาเข้าลง
เลี้ยงด้วยอะไรบ้างครับพ่อ
ก็มีหญ้าก็เพียงแค่นั้นล่ะ
หญ้ากับฟาง
ครับ
หัวหารมีไหม
หัวหารก็มีแน่น้อยๆนิดหน่อย
อ๋อนิดนิดหน่อยหน่อย
นิดๆหน่อยๆผสมห้าวันสิบวันให้ที
แล้วพ่อก็ใช้อะไรด้วยกินดีมีชัย
ก็กินดีมีใช้นี่แหละเป็นหลักครับ
เป็นหลักเลย
เออเป็นหลักเลยคือกินดีมีใช้ที่ทุกเมื่อก็คือได้กินดีมีใช้นะ
โอ้
ครบจบที่
อ่าเท่าที่พ่อใช้มานี่ที่พ่อเห็นความแตกต่างเขาเป็นไงบ้างครับ
เอออารมณ์งัวดีขึ้นผิวสวย
อารมณ์วัวดีขึ้นครับ
บัดนี้ก็คุ้น เออจับบายได้แตะต้องได้สุโตเลยเนี่ย
ครับผม
แต่ก่อนมานี่มันติว่าให้เขาใกล้เลยเนี่ย
ครับ
ตอนมานี่จะไม่ให้ใกล้ จับแล้วก็ตีแลน กินยาก็ตีแบบผวานะ
ครับ
แต่มากินตัวนี้แล้วมันอยู่ซื่อๆน่ะมันมันก็แล่นกระโดดมันเองเนี่ยบางมือเนี่ย <laughs> ผมก็ยังว่าโอ้ มันสิมาอารมณ์ดีแท้ก็เต้นเองเนาะน้ำของที่ก็กระโดด
ครับ
แล่นเห่าน่ะนะ
ครับอืม
ขี้อะไรก็ไม่มี
อืมมันก็อารมณ์ดีถือว่าโอ้ยก็ดีของเขาอยู่
ก็ถือว่าตอบโจทย์
ครับตอบโจทย์ได้ดีของเขา
อ่า ครับ
เช่นว่าเอ้าแนะนำให้หลานหลานก็เอาไปใส่
อ๋อร้านก็เอาไปใช้ด้วย
หลานเอาไปใส่มานี่น้องน้องสาวอยู่ในบ้านพุ่นอีก
แปดตัวเป็นแฟนเหมือนกัน
ครับ
เจ็ดแปดตัว บอกว่าเอามาเอาสั่งให้แน่ก็สั่งไปให้น้องสาวอีก
อ๋อครับผม
อืม
นี่
สั่งไปให้น้องสาวน้องสาวก็กินนั่นนะงัวเขากับกินยาดี
ครับ
กินเพียงดี นี่ก็อารมณ์งัวก็บ่บ่เครียด
ครับ
เข้าใกล้ได้แต่ก่อนมันเป็นซีดด้วยนี่ผสมบ่ได้
อ๋อตัวนี้เป็นซีด
ครับ ผสมหมอเขาว่าเขามาเบิ่งแบบเขามาเขาบ่ผสมให้เขาบอกว่างัวเป็นซีดผสมได้ก็บ่ซีดว่าท่านว่า
อ๋อ ครับผม
อืมบัดนี้เข้ามาอันมันมันมันเป็นสัตว์ที่ที่สองที่ติทับเขามาเบิ่งว่าเอ้า
จะชัดเจนกินดีมีชัย
มันคือหายไว้แท้ว่าท่าน
อ๋อ
อืมเขาเข้ามาฉีดยาให้แต่เขาหมอเขาบ่มั่นใจว่ามันสิหายเร็วขนาดนั้นนะ
ครับ
เขามาฉีดยาให้เข็มหนึ่งบัดนี้มาคืนเขามาเบิ่งว่า
อืม
โอ้หายเบิดเลยว่าท่านคือหายหายได้เร็วขนาดนี้ว่าท่านว่า
ครับผม
เออผมก็ว่ากินดีมีใช้นี่ก็มีส่วนเนี่ย
ครับผมมีส่วนครับนี่
อืมผมว่ามีส่วนที่ให้ที่ให้มวยหมดลูกมันขยายตรงขยายโตงที่นะ
ครับ
อืมตามที่เบิ้งผมเบิ้งแล้วสังเกตเบิ้งว่าผมสังเกตซุมื้อซุมื้อเนาะ
นอนเฝ้าทั้งคืนทั้งวัน
อืมมัน อืม
นอนเฝ้าทั้งคืนเลย
อืมเฝ้าทั้งคืนกลางคืนผม
<laughs>
กลางคืนมันก็ลุกไปจังซี่บ่มีเพียงไว้จังซี่ก็ผมหูเมียมาจังซี่มันก็ไปยืนฟ้อหน้าเพียง <laughs> ผมก็รู้เอาเพียงมาให้หกทุ่มผมก็เอามาให้
โอ้ครับนี่
มันก็กิน
หลักๆนี่คือต้องวางฟางไว้ตลอด
ครับกลางคืนกลางคืนผมมีต้องวางฟางเอาไว้
โอ้ครับผม
แต่ว่ากลางเว้นเนี่ยผมจะมีให้ตอนตอนเช้าแบบนี้ล่ะ
ครับ
หลังจากนั้นไปถ้ามันกินว่าเบิดผมก็สิเก็บฟางเข้าคอกไว้
อืม
คืน
ครับ
แล้วก็สิหาหญ้ามาให้มันกิน
ครับ
เออแล้วก็ ช่วงช่วงบ่ายๆนี่สิให้มันอีกเทื่อนึง
อืมครับผม
เออแล้วก็พอมันกินบ่ายจบแล้วปุ๊บพุ่นตอนเย็นผมเจียวเพียงให้
ครับ
แล้วก็ค้างไว้ในห้าง มันก็จะลุกกิน
แล้วเตรียมการยังไงครับปลูกหญ้าไว้เยอะแค่ไหนครับ
ปลูกหญ้าไว้กับเอาผมผมก็ปลูกไว้ซ้ำนี่แล้วก็อยู่ไอ้อยู่สวนพุ่นก็มีอีกนะ
อ๋อนี่ครับผม
ครับนี่ปลาหญ้านี่เวียนสามรอบสี่รอบแล้วเนี่ย
ครับ
<laughs> ตัดเวียน
อืม ก็ถือว่าปลูกหญ้าไว้เยอะเหมือนกันนะพ่อเนาะ
ครับก็พอพอได้เลี้ยงนะแต่โอกาสที่ขยายก็ซื้อมาอีกสองโลมื้อวานนี่ล่ะ
ครับ อ๋อ
วานไหม
อืมที่มาวานเอามาอีกที่มาวานเพิ่มอีกจัก
ครับผม อืม
ก็ว่าที่ได้จัก สองงานหรือว่าเครื่องไรนี่ล่ะ
ครับเอ
อืมที่วานไปนั่นอีกก็ติเลี้ยงไปจังซี่ล่ะครับเลี้ยงแบบใจมากเนาะ
ครับ
เบิ่งแล้วจังซี่ก็มันคุ้นที่เฮาก็โอ้ยเล่นน้ำมันอยู่น้ำมันเข้าไปถูเนื้อถูตัว เบิดถูตัวเห็นเห็นทั้งว่าไปถูจังซี่ก็ตัวอื่นที่ก็เหลียวเบิ่งเฮาเด้ มองกล้อง
<laughs> เห็นแล้วก็มีความสุขเนาะ <laughs> นี่
<laughs> ครับ เออมันก็น่าฮักไปอีกแบบหนึ่ง
ครับผมนี่โอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณคุณพ่อนะครับผมให้เยี่ยมชมคอกวัวนะครับผม
ครับผม
เออการเลี้ยงวัวแบบบ้านๆแต่ก็มีความสุขนะครับผมนี่เลี้ยงวัว
ครับ
ครับผม
ก็ถ้าที่มาเบิ่งมาชมก็ยินดีครับ
ครับ
อืม
นี่
ยินดีต้อนรับ
ครับโอเคครับผมวันนี้ก็ขอบคุณครับ
ว่า <laughs> ครับขอบคุณครับ
ครับ